วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดียเอง เราจะมา unbox น้อง Dimoo Limited ทุกตัวคลิปนี้ special แน่นอน เพราะว่าทุกตัวไม่มีขายแล้ว แต่ว่ายังจะพอมี resale ให้เราได้เห็นอยู่นะคะ ก็จะมีบล็อกนี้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  และบล็อกนี้ นี่ทุกคน เริ่มกันที่บล็อกแรกนะคะ เป็น Dimoo Limited อันนี้ไม่ได้มีเขียนนะคะว่ามีกี่ตัวการ์ดจะเป็นแบบนี้ นี่ กล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แบบเรียบๆง่ายๆ แต่ว่ามีสีน้องอยู่แล้วก็มีลายนิดหน่อย ข้างในก็จะเป็นโฟมแบบนี้ เวลาโฮก็ต้องโฮน้องดีๆนิดนึงเท่ๆและนี่คือน้องตัวแรกทุกคน เดียไป resale มานะคะ นี่ตัวแรก
ดูด้านข้างน้อง
น้องเป็นแมวน่าจะเป็นคล้ายๆแมวดำหรือเรียกว่าแมววิเชียรมาศไม่แน่ใจ น้องคือแมวตัวนี้นะคะ น่ารักมาก น้องมาคู่กับกล่องนมแบบนี้นะคะ เปิดให้ดู แน่นมาก คือเจ้าของเขาบอกว่าเขาดูแลดีมาก ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลย แล้วเราก็ไปเช็คมาแล้ว รอบหนึ่งก็ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยจริงๆ แต่ว่าที่พีคยังไม่ใช่ตัวนี้นะคะ นี่คือกล่องนมที่มาคู่กับน้องเวลาตั้งเขาจะตั้งแบบนี้ ต่อกันด้วยตัวที่สองนะคะ เป็นน้องตัวนี้ คล้ายๆกันนะคะ น้องเป็นแมวดำเหมือนกัน แต่ว่าเหมือนจะแบบอมสีแดงเลือดหมู ไปดูตัวน้องกันเลย นี่ พันน้องคืออะไร ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยค่ะ วิน้องมีหางข้างหลังด้วยอ่ะ อ่ะดูข้างหน้ากันก่อนนะคะ น้องเป็นแบบนี้ ข้างๆ ข้างหลัง แล้วก็ข้างหน้าเป็นแบบนี้ การ์ดแบบนี้ น้องตัวนี้ก็จะมากับพ็อปที่เป็นปลา อ๋อ น้องคือปลาเหรอ น้องไม่ใช่แมวเหรอ น้องเป็นปลาทุกคน เดี๋ยวเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแมวนะคะ ที่จริงแล้ว น้องคือปลา ปลาตัวนี้ นี่ นี่คู่กันนะคะ ตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้เป็นสี limited คือทุกตัวเป็น limited หมดเลย แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสี special นะคะ ที่เป็นแบบ limited ใน limited ดูการ์ดน้องกันก่อน ดูดิ น่ารักปะน้องด้านหลังเป็นแบบนี้ ตัวนี้ค่ะ ชิง
ด้านหน้านะคะ ด้านข้างของน้อง และด้านหลังเป็นแบบนี้
สีพิเศษนะคะ มาคู่กับอะไรเอ่ย อ๋อ ถาดข้าว ถาดข้าวแมว นี่ ถาดข้าวแมว แล้วก็มีเขียนว่า Dimoo ข้างๆ ข้างล่าง สามารถใส่ของได้จริงเพราะว่ามีนูนออกมาแบบนี้ด้วย ตัวถัดไป น้องเป็นสี Limited อีกแล้ว เป็น Limited แมวสองตัวนะคะ ถ้าเดียพูดผิดต้องขออภัยด้วย รู้แค่ว่าเป็น Limited แล้วก็ไม่มีผลิตแล้วก็เลยต้องซื้อ นี่ตัวน้อง เป็นน้องแมวอีกสีหนึ่งน่าจะน้องแมวสามสีนะคะ ซึ่งคนไทยเชื่อว่านำโชค ขอให้น้องนำโชคมาจะได้มีตังเก็บไปซื้อน้องเพิ่มนะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมาก <laughs> และตัวต่อไป <laughs> ตัวนี้ <laughs> อ้วน อันนี้ตัวป่วนนะคะ นี่นำโชคเหมือนกัน ชอบมาก ชอบมาก ถุงช้อปปิ้ง ชอบมาก มาคู่กับอันนี้ ที่เป็นเหมือนเครื่องรางนะคะ นี่ค่ะคู่กัน ขออนุญาตจัดการนะคะ <laughs> อ้วน ทำไม หมาม่ามีแมวตัวอื่นก็รักอ้วนมากอยู่ดีที่สุดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแมว limited เหมือนกัน ดื้อพิเศษ สองตัวไฮไลท์ที่ไม่รู้ว่าอันนี้หรืออันนั้น limited กว่ากัน แต่ว่าอันนี้เล็งมานานแล้วไม่มีใครปล่อยแล้วปล่อยก็คือปล่อยแพงแต่ว่าน้องทั้งหมดเนี้ยพี่คนเดียวกันที่เดีย resale มานะคะ ก็เลยเหมาเหมาเขามาเลย พี่เขาบอกว่าจริงๆเขาจะไม่ขายแต่ว่าเห็นเดียสะสมเองเขาก็เลยขายนะคะ แล้วก็บอกว่าฝากน้องไปดูแลต่อด้วย ซึ่งเดียไม่เคยเห็นของจริงมาก่อน แล้ว น้องน่ารักมาก น้องน่ารักมากหัวน้องแบบ หัวน้องหมุนได้ด้วยทุกคน นี่ หัวน้องแบบสวัสดีฮะอ่ะยังไงอ่ะข้างนี้อ้าสวัสดีฮะ แล้ว texture น่าจะแบบ เป็น texture อะคริลิกหรืออะไรสักอย่าง แต่ว่าห้ามตกเด็ดขาดไม่งั้นแตกแน่นอน น่าจะถอดหัวได้ด้วย เราจะลองไหม <gasps> ถอดหัวได้ น้องถอดหัวได้น่ากลัวมาก ใส่กลับด่วน นี่นะคะ มาพร้อมกับสเก็ตบอร์ด นี่แบบนี้ เก้าห้าคือเลขนำโชคหรือเปล่า เอาไปซื้อหวยได้นะคะ แล้วก็สเก็ตบอร์ดนี้สามารถ ลองหมุนได้จริงๆ นี่นะคะ Limited of สามร้อยห้าสิบ ตัวทุกคน มีแค่ สามร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ นี่ ไปดูอีกตัวหนึ่งกันเลยค่ะ Limited Skate อีกหนึ่งตัว เป็นเสื้อสีส้ม Limited of สามร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ชิงชิง น่ารักมาก และในส่วนของตัวน้องนั้น น่ารักมาก น่ารักแบบคือสีดำตัวเมื่อกี้จะเป็นเท่ๆใช่ปะอันนี้คือแบบผู้ชายอบอุ่น นี่นะคะ น้องสามารถหมุนได้และถอดคอได้เหมือนกัน ห้ามตกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็น texture เดียวกัน น้องหล่อมากเลยอะทุกคนดูดิ หน้าเนียนใสเวอร์ ข้างหลังจะเป็นลายเสื้อแบบนี้นะคะ ซึ่งน่ารัก เราจะไม่จับเยอะเดี๋ยวน้องตกนะคะ สเก็ตบอร์ดของน้องสีสดใสเหมือนกัน นี่อย่างนี้ เป็นล้อ ว้าย ล้อหลุด ล้อหมุนได้ ล้อหมุนได้จริง สุดท้ายของคลิปนี้นะคะ Dimoo X กับสกินแคร์เราก็ไปตำมาจนได้ หน้าเป็นอย่างนี้ หลังเป็นแบบนี้นะคะ เทเดมเป็นชาร์ปดูดิ กล่องอลังการมาก อลังการเกินไป จริงๆเขามีครีมมาให้ด้วย แต่ว่าเดีย resale มาใช่ปะมันมันหลายปีแล้วไง มันก็เลยเหลือแค่นี้ก็ดีสุดๆแล้ว พี่เขาบอกว่าปัจจุบันนะไม่มีกล่องนี้แล้วด้วยซ้ำ เขาขายกันแค่กล่องนี้จ้า นี่ถัดไปจ้า เก็บกันแค่กล่องนี้กล่องเล็กกล่องเดียวนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น Pop Mart X Dimoo ใดๆ และกล่องจริงก็คือนี่นะคะ เสือตัวใหญ่เวอร์ ซื้อ resale มาก็จะแบบว่ามีแบบร่องรอยการฉีกขาดใช้งานเล็กน้อย แต่ว่าไม่มีผลต่อตัวน้อง เพราะว่าเขายังไม่เคยเปิด เขาดูแค่ตัวเฉยๆ อันนี้เป็นไซส์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดูในรูปน้องน่ารักใช่ปะ ดูของจริง ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่เลย ดูดิ หน้าเหมือนเคี้ยวปะ เขาบอกว่าเขายังไม่เคยแกะอันนี้มาก่อนเลยนะคะ เราจะมาแกะพร้อมกันไปกับทุกคน เพราะว่าเดียเอาออกมาตั้งอยู่แล้ว ถ้าให้น้องนอนกล่อง มันคงไม่ชื่นใจสักเท่าไหร่ อ๋อโห พ่อเสือหนุ่ม นี่ค่ะ ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง น้องมีหางเสือด้วยอ่ะ แล้วก็หัวเป็นเสือนะคะ น่ารักมาก เป็นแบบเสือ เป็นเสือยังไงให้แบบน่ารักและเท่ในเวลาเดียวกัน ก็คือน้องคนนี้เลยนะคะ และเขามีพ็อปมาให้ น้องสามารถนั่งอยู่ในแบบนี้ บ้านของน้องเอง ยังไม่หมด น้องมีป้ายด้วยนะคะ อันสุดท้ายนะคะ เป็นป้าย นี่ เอาป้ายแปะตรงนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ตัวนี้น่ารักมาก น่ารักมาก สรุปน่ารักทุกตัวเลย เท่านี้นะคะที่เรา unbox ไป ลูกๆของเดียเอง นอกจากนั้นก็มีน้องก้ามปู สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ Limited น้องกระต่าย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Limited นะคะ และก็อันนี้คือไม่แน่ใจว่าน้องชื่ออะไรเหมือนกัน แต่ว่าน้องเป็น Limited แล้วก็น้อง Dimoo Thunder นะคะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้าค่ะ